พญาเพชรดำนาคราช นาคตัวผู้ดุดันหน้าเพลงขาม จากนิมิตหลวงปู่ศิลา นาคดำอาศัยอยู่บนภูเขาใกล้วัด ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า จึงลงมาสร้างบุญอุทิศถวายตัวเพื่อเฝ้าพิทักษ์รักษาพระธาตุหมื่นหิน ช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา ตั้งแต่วันที่ตอกเสาเข็ม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ลำห้วยท้ายวัดเป็นทางขึ้นลง ซึ่งเป็นสายน้ำที่ไหลรวมกันบนภูเขาสองลูกใหญ่ มาทางน้ำตกตาดทองเป็นเส้นทางหลัก แต่เดิมนั้นในความตั้งใจแรกของหลวงปู่ ท่านตั้งใจเพียงซื้อที่ดิน แปด ไร่ ในราคา หนึ่ง ล้าน เพื่อจะสร้างเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรม สวนสำราญใจ หมายถึงพื้นที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ มีความสุขสบายใจทุกครั้งที่มา ด้วยศรัทธาที่เพิ่มมากขึ้นมาจากคณะศิษยานุศิษย์ จึงกลายมาเป็นองค์พระธาตุใหญ่ศิลปะล้านนา ซึ่งแบบการก่อสร้างคล้ายกับพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน พื้นที่ตรงนี้ก่อนเป็นวัดพระธาตุหมื่นหิน ใต้พื้นดินเป็นภูเขาไฟทอดยาวไปถึงลำห้วย และระเบิดออกเป็นก้อนเล็กๆตามกาลเวลา คำว่าหมื่นหินนี้มาจากนิมิตหลวงปู่ โดยยึดเอาปริมาณหินนับหมื่นนับแสน ดังมาตราชั่งหินหนักหมื่น ตั้งเป็นชื่อวัด ช่วงแรกก่อนด้วยเริ่มสร้างพระธาตุ หลวงปู่เขียนว่า หมื่นหินวชิระโสพลญาณ แต่ไม่มีคนเข้าใจความหมายหรือที่มาจนเริ่มเขียนแปลนก่อสร้าง ขุดเจาะเตรียมลงเสาเข็ม เจาะลงได้ไม่เกิน สอง เมตร ชนกับหินขนาดใหญ่ จึงย้ายพื้นที่ขุดเจาะไปเรื่อยๆในบริเวณใกล้เคียง ปรากฏว่าเจาะชนหินทั้งหมด ช่างจึงสันนิษฐานว่าเป็นพลานหินขนาดใหญ่ ทุกคนต่างนึกย้อนไปเมื่อครั้งหลวงปู่เขียนชื่อ หมื่นหิน เพราะมีหินมากมายมหาศาลในพื้นที่สร้างพระธาตุนี้เอง พื้นที่ขุดเจาะวางศิลาฤกษ์เดิมนั้น จึงนำต้นโพที่เกิดขึ้นใจกลางพื้นที่วัดมาปลูกแทน เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระศาสนา ตามคำให้สัมภาษณ์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปฐมเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้ง ผู้หยั่งรากลึกความศรัทธาจากสวนธรรมสำราญใจสู่วัดพระธาตุ
We take refuge in the Buddha, the Dharma.
หมื่นหิน สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา ทักมาที่ แอทไซน์ ห้าหกเก้า ซี บี คิว เจ วาย Sskyfah Amulet ยินดีบริการ ขอบคุณครับ